สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูเศรษฐีวินสันนะครับ เศรษฐีวินสันเมื่อออกดอก เวลาเราปลูกเศรษฐีวินสันแล้วเราก็จะลุ้นว่าเมื่อไหร่กันมันถึงจะออกดอก แล้วก็เราก็ดูนะครับ ปลูกไว้ในกระถางใหญ่ มีต้นใหญ่ด้วยกันสอง สองต้นนะครับ เป็นหน่อแล้วก็มีตัวที่เป็นลูกขึ้นมาอีกหนึ่งต้น แล้วคราวนี้เรามาดูว่ามันออกดอกเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นคู่กันก็คือหน่อ ก็ขึ้นมาประมาณพร้อมๆกันนั่นแหละครับ แต่เวลามันออกมารอบนี้มันออกออกดอกกันทั้งหมดนี่สอง สองต้นนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ ดูว่าผลออกมามันจะเป็นยังไงนะ เวลามันออกดอก บางคนก็บอกว่าเออออกดอกแล้วมันจะถูกหวย แต่วันนี้มันก็ยังไม่ถึงวันที่จะหวยออกนะครับ แต่ถ่ายให้ดูว่าเมื่อเราปลูกเศรษฐีวินสันแล้วมันออกดอก มันจะมีผลอะไร กับตัวเราหรือว่าชีวิตอะไรแล้วบ้างนะครับ ก็เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ว่ามันเป็นดอกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่แปลกมาเออเรามาดูใต้ใบ มีใต้ใบใบนี้นะครับ ปรากฏว่ามันมีเหมือนมีมีใบโผล่ขึ้นมาใต้ใบ อันนี้นะครับ สังเกตดู มันมันใบซ้อนกันไม่ทราบว่ามีคนสนใจอยากจะได้หรือเปล่าพันนี้ จริงๆแล้วดูเศรษฐีวินสันรุ่นนี้เป็นเหมือนจะเป็นพันดอกนะครับ ผมเข้าใจว่าใครเอาไปปลูกมันก็น่าจะเป็นดอกหมดแล้วครับ ถ้าอายุครบประมาณสักหนึ่งปี พอหนึ่งปีแล้วมันก็จะมีดอกอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรอรุ่นอะไร น่าจะเป็นรุ่นนี้น่าจะเป็นสาย สายดอกนะครับ คือมันนี่นะครับ ดอกมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้ บางคนก็ไม่เคยเห็น แต่ที่นี่ก็เห็นอยู่ประจำนะครับ พอครบรอบเมื่อไหร่มันก็ออกมาทุกทีนะครับ ดอกก็ประมาณ สามสี่ เดือนก็ออกทีนึง โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ